คุณรู้ไหมครับปัญหาหนึ่งปัญหาใหญ่ของคนไทยก็คือปัญหาของคนที่อยากลงทุน แต่ปัญหาก็เยอะแยะนะครับบางคนอยากลงทุนเงินเดือนน้อยอยากลงทุนไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับกลัวโดนหลอกไม่รู้จะเชื่อใครดีศัพท์เทคนิคเยอะแยะเต็มไปหมดงงไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ ใจเย็นๆนะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบให้วิธีง่ายๆเลยนะครับ เงินน้อยก็เริ่มต้นลงทุนได้เลยนะครับไม่ต้องมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ลงทุนได้นะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่น่าสนใจในการลงทุนก็คือหุ้นจะเหมือนกับเราไปซื้อกิจการนั้นผลประโยชน์ที่เราจะได้นั่นก็คือ เน้นหุ้นปันผลและก็หุ้นที่เติบโตนั่นเอง ขายได้ก็ได้กำไรนะครับ Crypto เคอเรนซีที่กำลังมาแรงในโลกปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Dogecoin Shiba Inu หรือ Meme Coin ต่างๆก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับสามารถทำกำไรได้ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่มีความรู้นะครับไม่อยากจะต้องหาความรู้แบบลงทุนหุ้นเองก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงโดยการซื้อกองทุนรวมที่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายในแต่ละธนาคารเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับเป้าหมายของตัวเองนะครับว่าต้องการลงทุนเพื่ออะไรและอีกอย่างหนึ่งก็คือความเสี่ยงด้วยนะครับที่ทุกคนจะต้อง awareness ไว้นะครับเราเสี่ยงได้แค่ไหน ที่สำคัญ เวลาที่เราจะเลือกในการลงทุนแพลตฟอร์มเป็นสิ่งสำคัญมากต้องเลือกแพลตฟอร์มซื้อขายที่มีความปลอดภัยไว้ก่อน และเราจะดูอย่างไรนะครับแน่นอนนะครับแพลตฟอร์มหรือที่ที่เราจะไปซื้อแอปพลิเคชันใดๆนั้นก็ต้องมีใบอนุญาตได้รับการรับรองจากหน่วยงานรัฐบาลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอยากจะเลือกแอปพลิเคชันไหนหรือจะลงทุนอะไรที่สำคัญก็ดูรีวิวได้นะครับในหลายช่องทางที่เขามีให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับมีรีวิวต่างๆให้เราดูเยอะแยะเลยนะครับที่สำคัญระวังแอปพลิเคชันปลอมหรือเว็บปลอมที่ปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแก๊ง call center เองมีเพียบเลยนะครับในโลกปัจจุบันนี้เพราะนั้นทุกคนก็ต้องระวังด้วยการเลือกแอปที่มีใบรับรองนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก SET นะครับจาก Settrade หรือจากหน่วยงานรัฐที่รับรองแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องโดนแอปพลิเคชันปลอมหรือแก๊ง call center หลอกนั่นเองนะครับที่สำคัญอยากได้ข้อมูลแน่นๆไม่ตกเทรนนะครับก็มีปัจจุบันนี้ก็มีให้เลือกหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับ investing.com set.or.th หรือ Morningstar ต่างๆเพียบเลยนะครับข้อมูลมีให้มากมายเลยนะครับแต่ยังไงนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงการศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะนั้นเงินของคุณก็ต้องดูแลของคุณเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่ผมนำมาเล่าในภาษาการเงินการลงทุนที่มันง่ายๆนะครับ ในทุกช่องทางของผมเลยนะครับ